Honda Wave ถือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายทศวรรษ ด้วยความทนทานประหยัดน้ำมัน และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้เปิดตัวเวฟ หนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่ ที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเรียบง่าย แต่เสริมความทันสมัย ทั้งในด้านดีไซน์ และเทคโนโลยี เพื่อให้ตอบโจทย์และสไตล์ของผู้ใช้ในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนทำงาน หรือครอบครัวที่ต้องการพาหนะคู่ใจ ในชีวิตประจำวันเวฟ หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่เข้าถึงง่าย และเชื่อถือได้ดีไซน์ใหม่เรียบง่ายแต่ทันสมัย ในด้านการออกแบบ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปรับโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยว ให้ความสว่างชัดเจน ทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมไฟเลี้ยว และไฟท้ายที่ดีไซน์ต่อเนื่อง เป็นเอกลักษณ์ตัวถังโค้งมนเรียบหรูดูสปอร์ตเบาๆ แต่ยังคงเสน่ห์ความเป็นเวฟที่ไม่ซับซ้อนเบาะนั่งกว้างรองรับผู้โดยสารสองคน ได้อย่างสบายพื้นที่เก็บของใต้เบาะใหญ่ขึ้น สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือของใช้ประจำวันได้อย่างสะดวกสีสันใหม่ ถูกออกแบบให้สดใสทันสมัยทั้งโทนเข้มเรียบหรูและโทนสดใสสำหรับวัยรุ่น เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ทุกกลุ่มสมรรถนะเครื่องยนต์ประหยัดและทนทาน Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ รุ่นใหม่ มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบหัวฉีด พี จี เอ็ม ไฟว์ ที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วขึ้น แต่ยังคงความประหยัดน้ำมัน ที่เป็นจุดแข็ง สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะอย่างยิ่งกับการใช้งานในเมือง และการเดินทางระยะใกล้ถึงกลางระบบเกียร์โรตารี่ สี่ สปีดใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือคนที่ขี่มานานก็สามารถควบคุมได้อย่างคล่องแคล่ว อีกทั้งเครื่องยนต์ยังถูกออกแบบให้ทนทานต่อการใช้งานหนักรองรับการเดินทางในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบในเมืองหรือเส้นทางต่างจังหวัด ห้า เวฟ หนึ่งร้อยสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นระบบเบรกหน้าดิส และหลังดรัมที่ทำงานได้สมดุลให้การหยุดที่มั่นใจในทุกสถานการณ์รุ่นสูงสุด มาพร้อมระบบเบรกคอมบิ ซี บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกทั้งล้อหน้าและหลังอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงในการลื่นไถลระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่ปรับระดับได้รองรับแรงสั่นสะเทือน และให้ความนุ่มนวลในการขับขี่อีก ทั้งยังติดตั้งเรือนไมล์ดิจิทัลกึ่งอนาล็อกแสดงข้อมูลที่จำเป็นเช่นความเร็วระยะทางและปริมาณน้ำมันอย่างชัดเจนตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต่อ ต้องการความสะดวกและเทคโนโลยีในราคาที่เข้าถึงได้ สิ่งที่ทำให้ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมคือราคาที่เข้าถึงง่ายคุ้มค่ากับคุณภาพ และสมรรถนะที่ได้รับ Honda ตั้งใจรักษาความเป็นรถครอบครัวอันดับหนึ่งของคนไทย ด้วยการเสนอราคาที่ไม่สูงเกินไปพร้อมศูนย์บริการและอะไหล่ที่มีอยู่ทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าการดูแลรักษาจะสะดวก และไม่ยุ่งยาก นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกหลากหลายรุ่นย่อย ทั้งแบบสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าดิสเบรก หรือดรัมเบรก เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการของตนเองนี่คือสคริปต์ความยาวประมาณ สาม ห้าสิบ ศูนย์ตัวอักษรในภาษาไทย พร้อม ห้า หัวข้อหลักครบตามที่คุณขอครับ